สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้ This_is_a_toy นะครับภูมิใจนำเสนอการรีวิว Union Diabolos นะครับปรบมือ แต่ก่อนจะไปรับชมเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง This_is_a_toy นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ครับผมก็เป็นการรีวิวตัวพิเศษอีกแล้วนะครับผมผมจะตัวพิเศษทีๆเลยนะช่วงนี้นะครับผมจริงๆเหลือหนึ่งตัวนะที่ยังไม่ได้รีวิวนะครับที่เป็นตัวพิเศษนะก็เดี๋ยวจะออกมาตามๆกันมานะครับโอเคอันนี้ก็เป็นงาน b-00 นะครับจากภาค จี ที นั่นเองนะครับผมจากกล่องเป็นรูปสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมวะสี่เหลี่ยมเดเออ ขออภัยนะครับมันมีเหลี่ยมตรงนี้ด้วยเนาะก็จะกล่องเย็นๆหน่อยนะตอนหยิบผมไม่ได้ดูเองนะครับแต่เราก็ไม่ได้เก็บกล่องขนาดนั้นนะไม่เป็นไร ก็เป็น Union Diabolos นะครับนี่ สภาพกล่อง ซื้อมาตอนนั้นห้าร้อยเก้าสิบบาทเลยนะซื้อมาตอนนู่นแหละ <laughs> นานมากแล้วนะครับอันนี้ ไม่รู้เขามีให้ในในในกล่องนี้หรือเปล่านะไออันเนี้ยก็จะเป็นของภาค Super King นั่นเองนะครับ Master Diabolos ที่ไหนล่ะ Union Diabolos เออ Union Diabolos เนี่ยก็จะเป็น Beyblade Type Stamina นะครับผม ก็ตัว layer เขาเนี่ยก็จะมีชิปที่เป็น Diabolos นะครับแล้วก็ Base Union Base Union ก็จะมีลูกเล่นด้วยนะครับเดี๋ยวไปดูกัน แล้วก็เหล็กศูนย์ศูนย์นะครับมีเฟรม เฟรม E มาให้นะครับ Expand นะครับแล้วก็ Driver Bearing สีแดงนะอู้ถ้าเป็น Bearing Dash สีแดงนี่ มันจะแดงทั้งหมดเลยเนาะสวยดีนะครับ โอเค แล้วเรากล่องไม่มีอะไรแล้ว ปะเราไปแกะกันดีกว่าอ้อลืมบอกว่า ต้องคนที่จะซื้อของแท้นะครับให้ให้ดูตา takara tomy อันนี้ไว้นะเออเผื่อว่ามันมีน้องหลายๆคน inbox มานะครับว่าพี่ครับ มันแท้ไหมของผม นี่ดูตรงนี้นะครับหนูๆถ้าเขียนว่า takara tomy นี่คือของแท้แน่นอนนะครับไปแกะกัน พร้อมยังหนึ่งสองสามนะครับอ่าคู่มือสติกเกอร์ปกตินะอ๋อนี่ไง อันนี้เราเห็นข้างๆกล่องเมื่อกี้นะครับเขาจะแถมตัว ชิปมาให้ด้วยนะครับชิป Super King นะ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ metal chip แต่มันไม่ใช่ metal ไงมันเป็นชิปเฉยๆนะครับก็เลยเรียกว่า metal เฉยๆเนาะแล้วก็นี่นะครับ Beyblade Union Diabolos สี อ่า หนักไปทางแดงนะครับแล้วก็มีสีเหลืองทองแซมๆแกะออกมา นี่นะครับ เอ้ยสวยนะ จริงๆสวยเลยนะครับผมไม่ต้องติดสติกเกอร์ก็สวยแล้วนะนี่เห็นไหม เรามาดูที่คู่มือก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปข้ามติดสติกเกอร์ไปเลยเนาะ เทออกมาให้หมด อันนี้จะเป็นชิปของ Super King นะครับ ที่เขาแถมมาให้ในกล่องเนอะ อืม เป็นพลาสติกธรรมดานะครับ ไม่ได้เป็น ไม่ได้เป็นตัวเมทัลแต่อย่างใดนะ คู่มือของ บี ศูนย์ ศูนย์ ก็ น่าจะสไตล์ ซุป เอ่อ ไม่ซุปเปอร์คิงเดีย สไตล์ จี ที ปกตินะครับ ก็คือการบอกติดสติกเกอร์ยังไง อันนี้ก็จะมีการบอก การถอดใส่ตัว เฟรมนะครับ อืม ทั่วไป ใบปลิวของตัวนี้ เออแปลกนะ ปกติผมไม่ค่อยเห็น มีใบปลิวเท่าไหร่นะครับสำหรับตัวพิเศษ ก็จะเป็นการบอกคอมโบที่น่าสนใจนะครับ ก็คือ อืม เอาตัวนี้ไปทำอะไรได้บ้างนั่นเองนะครับ นี่ตอนนั้น ซูเปอร์คิงกำลังจะเข้านะครับ ก็เลยมี ซูเปอร์คิงมาปะปายแล้วนะ โอเค สติ๊กเกอร์ เยอะอยู่นะครับ ขออนุญาตไปติดสติ๊กเกอร์ครับ นี่ครับ ก็เรียบร้อยแล้วครับสำหรับการติดสติกเกอร์นะครับ ของที่มีในกล่องนี้ก็จะมีอยู่ตามนี้เลยนะครับผม ชิ้นแรกที่เราจะมาดูกันก็คือ layer ของตัว Union Diabolos นะครับ นี่ ก็จะมีสีน้ำเงิน สีทอง แล้วก็สีแดงเป็นหลักนะครับผม ก็แกะชิปได้โดยการพลิกข้างหลังนะครับ ดันสลักสองข้างนี้นะสำหรับคนที่แกะผ้า จี ที ไม่เป็นนะครับทำตามผมได้เลยนะ แล้วก็ใช้เล็บเนี่ยดันตัวชิปตรงนี้ออก ชึบมันจะออกมาง่ายๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นชิป Diabolos สีแดงทองนะครับ ปกติก็จะเป็นสีแดงดำมั้งถ้าผมจะไม่ผิดใช่ไหมเออ อันนี้ก็จะเป็น แดงทองนะครับ โดยที่เขาเนี่ยจะมีตัว layer weight ใส่มาให้เลยนะ นี่นะครับ ตัว เหล็กตรงนี้นะ ก็จะเท่ากับเป็น layer weight ไปเลย ส่วนตัว blade นะครับ เบลดยูเนียนเนี่ย มันสามารถที่จะถอดตัว ดาบ ข้างๆออกมาได้แบบนี้นะครับ ชื่อนี่เห็นปะมันก็จะกลายเป็นสองโหมดนะ ถ้าผมจะไม่ผิดคือโหมดเนี้ยจะเป็นโหมดความเร็ว อันนี้ถ้าใส่เข้าไปก็จะเป็นโหมดโจมตีนะครับ ถ้า ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะ ก็ถ้าเกิดใครมีข้อมูลที่ชัวร์เนี่ย หรือผมพูดถูกแล้ว คอมเมนต์บอกผมไปด้วย ผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับ จุดนี้นะ รวมไว้ เหมือนเดิม แล้วก็ต่อมาคือ เบลดศูนย์ศูนย์นะครับ หรือใครจะเรียก โอ โอ ก็ได้นะครับผม ก็จะใส่เฟรม E นะครับ เฟรม E นี่ explain มะ ถ้าผมจะไม่ผิด explain เออ มาให้ด้วยนะครับ สีแดงเช่นกัน ส่วนต่อไปก็จะเป็น Driver Bearing นะครับ Driver แห่ง stamina ที่แท้ true นะครับ จะมีลูกปืนอยู่ข้างในเห็นไหม นี่นะครับ ดำๆเงินๆตรงนี้นะ ช่วยทำให้หมุนนานมากๆ นี่ฟังเสียง อืม นานมากนะครับ ในส่วนของสปริงตัวเนี้ย ผมลองกดดูแล้ว มันนิ่มมากเลยนะ ไม่เหมาะกับการ <laughs> โดนชนแรงๆ ชนแรงๆนี่น่าจะ burst ง่ายเหมือนกันนะครับสำหรับตัวนี้ อันนี้ก็ bearing นะครับสำหรับ driver นะ แล้วก็เขาจะแถมไอ้นี่มาให้ ชิปจาก Super King นะครับ นี่ แต่เป็นพลาสติกธรรมดานะครับ ไม่ได้เป็นเมทัลแต่อย่างใดนะครับผม ในโซนต่อมาเดี๋ยวเราไปดูการชั่งน้ำหนักของเซตนี้กัน โอเค เรามาเริ่มชั่งจากตัว layer นะครับ ก็จะถอดให้ดูทีละชิ้นนะครับว่ามันหนักเท่าไหร่นะ ตัวชิป Diabolos นะครับ เท่าไหร่เอ่ย สิบสี่ กรัมนะครับ ส่วนชิ้นนี้ผมจะไม่แยกนะ ในเบสยูเนียนนะครับ จะรวมไปเลยเนาะ สิบสี่ กรัมเช่นกันนะครับ รวมได้เท่าไหร่ สิบสี่ สิบสี่ ก็ต้องเป็น ยี่สิบแปดนะ อ้าว ยี่สิบแปดจุดสี่ กรัม มันมาจากไหนอีกสี่กรัมอะอีกศูนย์จุดสี่กรัมเนี่ย <laughs> โอเค เอาเป็นว่ามันตามนั้นแหละ <laughs> ต่อไปก็เป็นเหล็กศูนย์ศูนย์นะครับ ถอดให้ดูก็ได้ว่ามันเท่าไหร่เผื่อว่ามันมีน้ำหนัก ศูนย์ศูนย์นะครับผม ยี่สิบห้าจุดสอง กรัม แล้วก็ตัวเฟรมเขา สามจุดสาม กรัมนะครับ รวมกัน ชม ยี่สิบแปดจุดแปด กรัม แล้วก็ต่อไปเป็น Driver Bearing นะครับ หกจุดสี่ กรัม แล้วก็ชิปที่เขาแถมมาให้นะ เผื่อใครมีแล้วจะเอาไปใช้นะครับ ศูนย์จุดเจ็ด กรัมนะครับ โอเค รวมเจ้าตัว Union Diabolos เข้าด้วยกัน ฟังดูนะว่ามีกี่แก๊กนะ หนึ่งแก๊ก สองแก๊ก สามแก๊กนะครับ แล้วก็เป็นสามแก๊กที่ค่อนข้างนิ่มนะครับอย่างที่บอก น้ำหนักจะอยู่ที่ หกสิบสามจุดสอง กรัมนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปลอง run test สวยๆเจ้าตัวนี้กันดีกว่า โอเคครับ ก็เนื่องจากว่าเจ้าตัว Union Diabolos เนี่ยเป็นสาย stamina นะครับผม ก็จะมีการหมุนนานมากๆ ผมอนุญาตขออนุญาตนะครับ ในการ speed คลิปเนาะ เดี๋ยวเราไปดูกัน ตอนผมชูดนี่ก็ชูดลงไปในแรงปกตินะครับ แต่ว่า ลงไปแล้วเนี่ยเขาจะแกว่งๆหน่อยนะ เผลอๆมันอาจจะไม่นานอย่างที่เราคิดก็ได้นะ ไม่ค่อย balance นะครับสำหรับตัวนี้นะ หมุนแป๊บเดียวเองเห็นปะ อ่ะพอเขาเข้าที่แล้วเนี่ยเดี๋ยวเขาก็คงจะหมุนนานขึ้นนะ ขอ speed คลิปกันนะครับ อ่ะโอเค กลายเป็นว่าหมุนไม่นานนะครับ หมุนเนี่ย ประมาณ สามสิบ วิเองนะครับผม สามสิบถึงสี่สิบ นิดๆเองนะครับ อารมณ์เหมือน อ่าไท แอทแทกเลยอะหมุน สามสิบสี่สิบ วิเนี่ย <laughs> ก็ผิดคาดนะครับผม แต่ว่า สวยดีนะครับ ในการหมุนลงไปเนี่ยก็จะมีสีแดงทองนะครับ โอเค ตัวนี้นะ ไปะ จบไปอีกหนึ่งตัวนะครับสำหรับงาน Beyblade จี ที ที่ผมไปหามานะครับ ใครที่กำลังรอ ว่าด้วยเรื่อง Beyblade Burst GT เนี่ย รออีกนิดนึงนะครับ ผมกำลังทยอยปล่อย จี ที ออกมาให้ครบนะครับ ตัวที่ผมมีนะ แล้วเดี๋ยวทำเซตรวม เป็นว่าด้วยเรื่อง จี ที ออกมาให้ดูอีกทีนึงนะครับผม โอเคครับ วันนี้ถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะครับผม แล้วก็ฝากติดตามช่อง This_is_a toy เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ วันนี้ไปแล้วครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นของเล่นชิ้นไหนเนี่ย หรืออยากดูอะไรเนี่ย ถ้าเกิดว่าผมมีปัญญาซื้อหรือผมมีตังค์ซื้ออยู่ตอนนี้ผมจะซื้อมารีวิวให้ท่านได้ดูแล้วกันนะครับ วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ